ครับสวัสดีครับศรัทธา channel ครับผม ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนาน <laughs> หลายวันเหมือนกันครับ ก็เพราะว่าช่วง ที่ผ่านมาก็ศรัทธา channel ก็ ช่วงหยุดงานพอดีครับว่างงานครับก็เลยไป ปฏิบัติธรรมอยู่วัดป่านะครับอยู่วัดป่าเขาดินวนารามนะครับอำเภอน้ำพองขอนแก่นครับ อยู่3 วันนะครับ3 วัน 3 คืนนะครับ ก็ <laughs> เงียบ <laughs> ก็เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนี้นะครับ พอดีก็วันนี้ก็ จะมานำเสนอนะครับ <laughs> พี่น้องที่ ชอบสาย พระกรุนะครับชอบสายกรุนาดูนนะครับกรุนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับผม องค์นี้ก็ได้มา เมื่อวานก่อนนะครับ ได้มาจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจครับเจ้าที่ตำรวจมา เยี่ยมชม พระอยู่บ้านนะครับก็เลย พระมาชมกัน <laughs> ถูกใจกันก็เลยแลกเปลี่ยนกันไปนะครับ สวยงามมากครับ ผมจับดูทีแรกมี ความรู้สึกว่าเย็นนะครับองค์นี้ครับ เย็นนะครับจับดูทีแรกโอ้โหอยากจะจับ ก้อนน้ำแข็งครับเย็นมากครับ พูดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นพระกรุนาดูนนะครับอายุพันกว่าปีนะครับ ชอบมากครับองค์นี้ครับ ผมสะสมพระมาหลายปีก็เพิ่ง เจอนี่นะครับพระที่จับดูแล้วเนื้อจะออกเย็นๆนะครับ จับดูว่ากำดูนี้จะเย็น ถึงว่าอากาศจะร้อนแต่มากำดูจับดูนี้จะมีความรู้สึกว่าเย็นนะครับ เย็นก็ไม่ถึงกับเย็นเท่าน้ำแข็งนะครับแต่มีความรู้สึกว่าเย็น คล้ายๆกับว่าพระสะสมอยู่ในดินนะครับอยู่ใต้ดินอยู่ในดินใต้ดินมา หลายปีนะครับหลายเป็นพันๆเป็นพันกว่าปีนะครับเนี่ยกรุนาดูนตามประวัติที่ บอกกล่าวกันมานะครับเล่าขานกันมาว่าประมาณพันอายุประมาณพันกว่าปี ก็อยู่ในยุคของธราวดีนะครับยุคของธราวดีนะครับ ครับผม อันนี้เป็นพระ ปางสมาธินะครับพระปางสมาธิ ด้านข้างก็ตัดแบ่งกันมาครับ ตัดแบ่งกันมาครับผม ผมก็ได้จากพี่ตำรวจ ท่านหนึ่งนะครับท่านมาเยี่ยมบ้านก็เลยแลกเปลี่ยนกันไปครับผม เป็นกรุนาดูนนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักได้นะครับ ถ้าใครสนใจ อยากได้พระกรุนาดูนก็ทักได้ ทัก หลังไมค์หรือว่าติดต่อโดยตรงจาก ศรัทธา channel ก็ได้นะครับผม เปิดให้การเช่าหาบูชานะครับได้นะครับ เรามาดูเนื้อในครับดูเนื้อในของพระ กรุนาดูนนะครับว่าเนื้อในจะเป็นยังไงนะครับ ดูเนื้อในกันครับผม ดูเนื้อในจะเป็นยังไงโอ้เนื้อในสงสัยจะ นี่ครับ ไม่ค่อยชัดนะครับนี่ครับ เนื้อในนะครับผม ในองค์พระ เริ่มจะชัดแล้ว นะครับ เริ่มจะชัดแล้วนะครับ นี่ครับ จะเป็นเม็ดปุดๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนื้อในองค์พระจะเป็นเม็ดปุดๆขึ้นมา จะเป็นคล้ายๆกับ ก้อนแร่ครับเป็นเนื้อคล้ายๆกับแร่ ตามที่ ทราบมาก็ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พระ ไม่ว่าจะเป็น กูไหนก็แล้วแต่ครับถ้าอยู่ใน ดินนานๆ จะมีแร่ของปลอดนะครับแร่ของปลอดหรือว่าแร่ทองคำ สะสมอยู่ข้างในนะครับ สะสมจับเป็นก้อนอยู่ข้างในนะครับในองค์พระนะครับ ในองค์พระหรือว่าในผิวพระ หมักหมมมานานนะครับสะสมมานาน หลายปีก็จะเกิดเป็น แร่นะครับเป็นแร่หรือว่าเป็น ปลอดนะครับเป็นแร่ปลอดหรือว่าแร่ เหล็กต่างๆนะครับแม้กระทั่งแร่ทองคำนะครับผม สะสมมานานจะเป็นคล้ายๆเหล็กครับ บางองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับผม บางองค์แม่เหล็กดูดติดนะครับ องค์นี้ผมลองแล้วนะครับลองดูดนะครับติดแต่ไม่ติดมากนะครับติด พอประมาณนะครับติดเบาๆนะครับ นี่ครับแร่เขาจะเป็นอย่างนี้ครับเนื้อแร่ เนื้ออันนี้เป็นเนื้อมะขามเปียกนะครับ เป็นเนื้อมะขามเปียกสวยงามมากครับผม กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ เวลาเอาจริงไม่ค่อยชัดครับ แต่เวลาทำเล่นๆชัดดีจัง <laughs> เวลาทำเล่นชัดดีจังครับ เนี่ยนะครับเนื้อก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับดำๆเป็นเม็ดดำๆนี้ก็ เป็นเม็ดของแร่นะครับผม ส่องดู กลางแดดจัดๆนี่เป็นเม็ดระยิบระยับนะครับ ครับ ดูเผินๆก็คล้ายๆเหล็กนะครับถ้ากล้องขยายส่องดูข้างในครับ ดูไปดูมาออกเป็นเนื้อคล้ายๆคล้ายๆสนิมนะครับเป็นเนื้อออกคล้ายๆสนิมนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นการหมักหมมหรือว่าการสะสมของแร่เหล็กต่างๆนะครับหรือว่าปลอด ที่สะสมมานานละเป็นพันกว่าปีนะครับเนี่ย ครับ ด้านข้างเขาอย่างนี้ครับเป็น รอยตัดนะครับ เชื่อกันว่าเอาขึ้นมาปี 2522 นะครับก็ประมาณ42 ปีผ่านมานะครับผม ช่วง กรุ ที่สารคามนะครับ ช่วงตอนนั้นมีการขุดขึ้นมานะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างจะเป็นชั้นๆนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดครับผม เดี๋ยวเอาใหม่ หามุมก่อนหามุมกล้องก่อน นี่ครับ เป็นรอยตัดนะครับเป็นรอยตัด กล้องก็จะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ เป็นรอยตัดนะครับ รอยตัดแบ่งกันนะครับเนี่ย เจ้าของเดิมเขาตัดขึ้นมาเอาขึ้นมาจากบ่อแล้วก็ ตัดแบ่งกันครับยังมีเม็ดแร่นะครับ หรือว่าแร่โลหะนะครับ ที่ติดในองค์พระนะครับ ตัดออกมาแล้วจะมีรอยโผล่รอยงอกขึ้นมานะครับผุดขึ้นมาเนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเป็น กุนาดูนแท้นี่ส่วนมาก จะมีชั้นๆนี้นะครับ ต้องมีนะครับชั้นๆนี้ครับ กล้องทำไมไม่ชัด นี่นะครับ เนื้อจะเป็นชั้นๆนี้ครับถ้าตรงรอยที่เราตัดนะครับ จะเป็นชั้นๆเป็น เหมือนขนมชั้นนะครับ เห็นไหมครับเม็ดสีดำนี้จะเป็นเม็ด กระแสแร่นะครับเป็นแร่คล้ายๆกับแร่ปรอทหรือว่าแร่ทองคำสะสมหมักหมมมานานนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของกุนาดูนนะครับผม มาดูด้านที่ไม่ตัดครับ นี่ครับ อันที่ไม่ตัดจะเป็น รอยนิ้วมือนะครับเนี่ย น่าจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับตามที่ครูบาท่าน ได้ บอกกล่าวมานะครับว่าเป็นรอยนิ้วมือนะครับ ของคนในยุคนั้นนะครับ เป็นคนสร้างนะครับยุคทวารวดีนะครับผม นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็จะเป็น รอยงอก รอยโผล่รอยงอกของ กระแสเหล็กหรือว่า มวลสารหรือว่าธาตุต่างๆนะครับที่อยู่ในดินมานานนะครับเป็นพันกว่าปีนะครับผม เป็นแร่ทองคำ หรือว่าแร่ปรอทหลายๆอย่างนะครับ หลายๆอย่างมารวมกันนะครับผม แล้วก็จะมีคราบไข่ขาวๆนี่ครับ ภาษาพระเขาเรียกคราบน้ำว่านใช่ไหมครับ นะครับ สะสมมานานหลายเป็นพันกว่าปีนะครับ เม็ดขาวๆนี่ก็จะเป็นคล้ายๆพระธาตุนะครับบางคนก็จะบอกว่าเป็นพระธาตุ แต่ผม ในส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะ ไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นการสะสมของ แร่เหล็กต่างๆหรือว่า ธาตุต่างๆครับมันไหลรวมกันนะครับ ธาตุดินน้ำลมไฟครับมันไหลรวมกัน แล้วก็หมักหมมเป็น มานานหลายปีครับเป็นพันกว่าปีอายุประมาณพันกว่าปีนะครับผม สะสมจนมันเป็น ก้อนหรือว่าจับตัวกันเป็น ก้อนเป็นนี้นะครับ ขุดขึ้นมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับจะเป็นชั้นๆนี้นะครับ เนื้อออกจะออกเป็นชั้นออกเป็นสนิมนะครับออกเป็นเนื้อสนิม โอ้กล้องไม่ค่อยชัดเลยครับ นี่ครับเนื้อจะเป็นชั้นๆนี้นะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ครับ หน้าองค์พระนะครับ เราตะแคงข้างดวงนี้ครับจะเป็น หนึกนุ่มครับเนื้อจะออกเป็นแห้งๆแต่แห้งมีนุ่มตานวลตาดีครับเนื้อออกนวลตาดีนะครับ แคงอย่างนี้ครับตะแคงข้างส่องกล้องขยายส่องดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อมะขามเปียกครับผม ครับ พิมพ์ปางสมาธิพิมพ์ทรงสมาธินะครับ นะครับสวยงามมากครับผม ผมว่ากล้องผม เวลาผมทำเล่นๆนี่ชัดดีจังครับ เอาจริงๆแล้วไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กล้องขยาย เก็บตังค์ซื้อใหม่อยู่ครับเนี่ย <laughs> ไงก็ท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องใหม่ศรัทธา channel ได้มีกำลังใจให้นำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับได้รับชมรับฟังกันไปนะครับ ไม่ใช่เซียนนะครับแต่ชอบสะสมนะครับ สะสมพระก็มาโอ้ ได้มา องค์ไหนก็สะสมส่วนมากจะไม่ค่อยได้ออกนะครับไม่ค่อยได้นี่ไม่ค่อยได้ปล่อยไม่อะไร ชอบก็ สะสมไว้แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ครับกับเพื่อนๆในวงการ พระด้วยกันนะครับที่คนชอบด้วยกันคอเดียวกัน <laughs> พูดง่ายๆ นี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อ ออกคล้ายๆสนิมนะครับออกคล้ายๆสนิมกระแสของ เหล็กนะครับที่มาผสมผสานกันไปนะครับ อายุตั้งพันกว่าปีครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นทองคำนะครับที่หมักหมมอยู่ข้างในใต้ดินนะครับ แร่ธาตุต่างๆอยู่ในดินไม่ใช่น้อยนะครับทั้งปลอดทั้ง ทองคำหรือว่าแร่สังกะสีอะไรต่างๆครับไหลลงนั้นหมดนะครับเกิดการหมักหมมสะสมมาหลายปี <coughs> ก็จะเกิดเป็นอย่างนี้แหละครับสภาพออกมาอย่างนี้นะครับ ดูง่ายๆครับไม่ดูยากนะครับพระที่เก่าถึงยุคจริงๆนะครับอายุพันกว่าปีครับผม เนี่ยครับ เอากล้องออกก่อนนะครับ ผม พระธาตุนาดูนเนื้อมะขามเปียกนะครับ เพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้นะครับ ได้มาจาก พี่ตำรวจท่านหนึ่งนะครับ ได้มาก็ไม่ใช่ได้มาฟรีนะครับผมก็ <laughs> เสียพระไป หลายองค์เหมือนกันครับกว่าจะได้มานะครับผม พระธาตุนาดูนนะครับ รอยตัดสงสัยจะตัดมานานหลายปีแล้วครับเนี่ย หลายสิบปีแล้วมั้งครับเนี่ย น่าจะเป็นช่วง ขึ้นจากกุใหม่ๆมั้งครับตัดแบ่งกันนะครับเป็นรอยตัดเก่าแล้วครับเนี่ยกล้องขยายส่องดูจะเป็นเม็ด ผุดๆขึ้นนะครับรอยตัดเป็นเม็ดผุดๆขึ้น ตามที่ตะไบตัดนะครับจะเป็นเม็ดคล้ายๆกับ แร่เหล็กต่างๆนะครับหรือว่าเป็นสนิมนะครับคล้ายๆกับสนิม ปางสมาธินะครับ สวยงามมากครับผม สวยมาก ด้านหลังก็สวยงาม ไม่มีที่ติครับ เป็นคล้ายๆหินเลยครับเนี่ย จับดูนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเป็นคล้ายๆหินนะครับผม ครับผมท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับติดต่อได้นะครับผม สนใจอยาก เช่าบูชาก็ ติดต่อได้ทักหาได้นะครับ ครับ ท่านใดที่เข้ามา รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝาก ติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ ศรัทธา channel ได้มีกำลังใจแนะนำคลิป ต่างๆและว่าคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับได้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สุดท้ายก็ขอ หยุดไว้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ